การใช้ AI ในการสร้างเกมนะคะ โดยการเขียนโค้ดภาษา html ที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นเทอม สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะเรียนและงานชิ้นสุดท้ายช่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นการรวมเทคนิคทั้งหมดที่นักเรียนเคยทำมานะ นั่นก็คือครูจะให้นักเรียนใช้ AI ChatGPT ในการสร้างเกม โดย 1. มีปุ่มกดเริ่มเล่น 2. มีกฎกติกาเกมนะคะ นักเรียนจะเลือกเกมอะไรก็ได้ 3. มีเวลากำหนดก็คือให้เล่นแข่งกับเวลานะคะ เกมที่นักเรียนจะทำก็คือต้องเล่นแข่งกับเวลานะ อันนี้กำลังเข้า Chat GPT ใช่ไหมโอ้หน้าจอดำนักเรียนลองใส่คำสั่งเรียนใส่คำสั่งพร้อมเข้าไปว่าไงลองพูดดิ นัทกะมลอ่ะหนูอ่านคำสั่งพร้อมที่หนูใส่เข้าไปหนูใส่ว่ายังไง หนูจะสร้างเกม
ใส่ว่าสร้างเกมเรือเก็บเหรียญและกำหนดเวลา มีปุ่มเกมเริ่มใหม่ และมีกฎกติกาเกมค่ะ
โอเค หนูลองใส่เข้าไปแล้ว ChatGPT จะสร้างโค้ดออกมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในตอนที่ ChatGPT สร้างโค้ดออกมาแล้ว แล้วก็นักเรียน Copy ไปวางในโปรแกรม Notepad นะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ถึงไหน อันนี้กำลังจะเข้าอะไรนภัสกร
เข้าอันนี้ครับเข้าโปรแกรม
โปรแกรมอะไร อันนี้ใช้ AI อะไรคะ ใช้ ChatGPT ไหม
ใช่ครับใช่
นี่เข้า ChatGPT แล้วนะคะเดี๋ยวครูไปดูเครื่องอื่น เดี๋ยวครูจะวนกลับมาดูนักเรียนอีกรอบนะ อันนี้กำลังใส่คำสั่งพร้อมนะคะ ให้ AI ว่านี่ตามนี้เลย อันนี้ ChatGPT สร้างโค้ดให้ได้แล้ว อันนี้กรวิภา เดี๋ยวเราจะมาดูกัน หนูลองขยายสิลูก โอเค ขยายใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นโค้ดภาษาอะไร
ภาษา html ค่ะ
โอเค โค้ดภาษา html แล้วเราก็จะ Copy ไปใส่ในโปรแกรม
Notepad
โปรแกรม Notepad แล้วก็บันทึก Notepad ออกมา ก็จะสามารถรันบนเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ รันเกมออกมาเดี๋ยวจะมาดูตอนที่รันเกมออกมานะคะ ว่าจะหน้าตาเป็นอย่างไร หนูสร้างเกมอะไร
ตีตัวตุ่นค่ะ
ตีตัวตุ่น โอเค เดี๋ยวครูจะวนกลับมาดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือ Copy มาใส่ใน Notepad แล้ว
แล้วก็ save
แล้วก็ทำไงอ่ะอธิบายให้ฟัง
แล้วก็ save ค่ะ
แล้วก็เซฟ ตั้งชื่อ แล้วก็ตามด้วยนามสกุลอะไร นามสกุลดัง
ลำกระโทกค่ะ
ๆ ไม่ <laughs> นามสกุลไฟล์ไม่ใช่นามสกุลตัวเอง
อ๋อ นามสกุลไฟล์
<laughs> นามสกุลไฟล์ dot อะไร
.html
.html โอเคจำได้ผ่าน สอบปฏิบัติวันนี้ผ่านเลย อันนี้ก็จะเป็นโค้ดภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ ภาษาหนึ่ง ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม เมื่อบันทึกแล้ว ก็จะรันออกมาในเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ต เป็นแบบนี้ นักเรียนลอง อันนี้กำลังเล่นแข่งกับเวลานะคะ ตีตัวตุ่น ก็คือจิ้มให้ทันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าจิ้มติดก็ได้คะแนน
ใช่ค่ะ
หนูกำหนดเวลาไว้เท่าไหร่
30 วิค่ะ
30 วินาที จะตีได้กี่ตัว เท่า1ตัวตี1ครั้งเท่ากับ1คะแนนใช่ไหม โอเค อันนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะใส่พร้อมว่าไง พร้อมที่เราเรียนในวิทยาการคำนวณนักเรียนพร้อมคือการใส่คำสั่งให้ AI นะคะ ให้ AI ไปประมวลผลและหาคำตอบให้เรา นุ่นใส่คำสั่งว่าไง นุ่นลองอ่านพร้อมให้ครูฟังดิ
สงสัยว่าสร้างเกมจับคู่
เอาดังๆลูก เอาชัดเจนดีๆ
เราอ่านว่าสร้างเกมจับคู่ภาพให้มีปุ่มกดเริ่มใหม่ค่ะ แล้วก็แบบว่าให้มีเวลาจำกัดให้มีคะแนน แล้วก็แบบว่าให้ใส่ภาพลงไปค่ะ ให้เห็นภาพแล้วเราก็จะจับคู่ค่ะ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวครูจะกลับมาดูอีกรอบนะคะ ตอนที่เป็นเกมสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเครื่องต่อไป อันนี้ณัฐกมลนะคะกำลังได้โค้ดออกมาแล้ว นี่โค้ดก็จะประมาณนี้ เหมือนมัวๆอ่ะ อันนี้โค้ดจาก ChatGPT นะคะ แล้วจากนั้นทำไง ทำไงอธิบายสิ
เอา copy มาใส่ใน Notepad
โอเค แปมทำได้ไหม ทำได้นะ ใครทำไม่ได้สอบไม่ผ่านนะวันนี้นะ อย่าเพิ่งเกาหัว ได้โค้ดมาแล้ว ย้อนกลับมาที่วีรพัฒน์ไลกระโทก ได้โค้ดภาษา HTML มาแล้วนะคะ โดยให้ AI เป็นตัวช่วยในการสร้างโค้ดนะคะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยี AI เนี่ยมันกำลังเข้ามาเป็นตัวช่วยนะ ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นทุกอย่างเลยนะคะ เราก็ต้องปรับตามยุคตามสมัยนำ AI มาใช้ในการสร้างเกม แต่ก่อนเราเคยเป็นแต่คนเล่นเกมใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้เราจะมาสร้างเกมเล่นเองนะคะ โดยเราจะเป็นคนกำหนดกติกาและวิธีการเล่นของเกมเองนะคะ ย้อนกลับมาที่สองคนนี้ได้หรือยังได้เกมอะไร
กำลังส่งมา กำลังส่งงานครับ
กำลังส่งงานส่งงานทางไหน
อีเมลครับ
ส่งงานทางอีเมลโอเค อีเมลอยู่ที่เสาเด้อลูกอีเมลอยู่ที่เสาส่งให้ตรงชั้นนะม.3 อีเมลวันสุดท้ายเลยนะคะเดี๋ยวครูก็จะไป รอดูนักเรียนรอดูงานนักเรียนนะคะอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของครู ต่อไปเดี๋ยวครูจะมาดูเครื่องนี้นะคะสุมาลินทำถึงไหน กำลังใส่โค้ด กำลังใส่โค้ดกำลังสร้างโค้ดใช่ไหมเอาไปใส่ใน Notepad อันนี้ก็ได้โค้ดแล้วอันนี้หาอะไรอยู่โน่น
จะไปใส่รูป
ไปใส่รูปอ๋อก็คือ เราสามารถเอารูปจาก Google เข้าไปในเกมในโค้ดได้ด้วยเก่งมากครูก็เพิ่งรู้นะเนี่ย ต่อไปครูจะเดินดูเรื่อยๆนะว่าใครทำงานอยู่หรือเปล่า อันนี้ถึงไหน
วัชราพร
ถึงกำลังได้โค้ดใช่ไหมเอาไมค์ครูเข้าหูเธอมากนะ กำลังได้โค้ด โอเคเครื่องนี้กำลังได้โค้ดกำลังสร้างโค้ด ครับ มาดูเครื่องนี้ เครื่องนี้ได้แล้ว อ๋อส่งแล้วอ๋อหมายถึงว่าส่งไปทางอีเมลของครูแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวครูจะไปดู ในเครื่องของครูนะคะเดี๋ยวครูจะไปตรวจ โอเคไหนลองเล่นเกมให้ครูดูดิ อันนี้คือเกมอะไร
อ่า ตีตัวตุ่น
ตีตัวตุ่นเอ้ยทำไมเอาเกมเหมือนกันจังมีแต่ตีตัวตุ่น
อันนี้
ไม่เอาเกมอย่างอื่นตอนแรกๆกับพวกเธอสร้างเกมงูใช่ไหมงูเกมงูกินแอปเปิลเกมงูกินหางอะไรอย่างเงี้ย ไม่ลองเอานั้นอ่ะ
อันนี้กฎกติกา
อ่ะลองเล่นให้ดูดิเล่นยังไง อ๋อแบบมีกฎกติกา
ครับ
สีก็จะใกล้เคียงกับพื้นมากใช่ไหมเพื่อให้พลางๆมองไม่ค่อยเห็นแล้วกดยากใช่ไหม
ปรับเวลาได้
อ๋อปรับเวลาได้ปรับเวลาตรงไหนอะ
อ๋อ
เราสามารถเลือกปรับเวลาตัวเลือกในการปรับเวลาหมายถึงว่าต้องไปแก้โค้ดเหรอ
ใช่ครับใช่
อ๋อต้องไปแก้ที่โค้ดว่าจะเอาเท่าไหร่ไหนลองเปิดโค้ดให้ครูดูดิโค้ดมันเป็นไง อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการแก้โค้ดนะคะเดี๋ยวเด็กชายณภัสกรจะทำให้ดูว่าเราจะไปปรับเวลาเราต้องไปแก้ตรงไหน ลองไปแก้ให้ครูดูซิเวลาอยู่ตรงไหนวิธีการแก้โค้ด
อันนี้คือเวลา
ไหนไหน
อันนี้นะครับเป็น
อ่ะขยับเมาส์ดิขยับเมาส์โอเค เวลาอยู่ตรงนี้
ครับ
โอเคอ่ะลองปรับเวลาเมื่อกี้กำหนดไว้เท่าไหร่
15
15 วินาทีอ่ะทีนี้เธอจะปรับเป็นกี่วินาที
15
5 วินาทีอ่ะทีนี้บันทึกการเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วก็ลองไปเล่นเกมให้ครูดู เนี่ยนักเรียนนอกจากจะใช้ AI ช่วยสร้างแล้ว เราก็ยังสามารถที่จะมาแก้โค้ดได้นะคะ แก้โค้ดให้เป็นไปตามเกมที่เราต้องการได้เลย เดี๋ยวลองบันทึกเพิ่มเติมแล้วก็ลองไปเล่นเกมให้ครูดูนะ มาแล้ว
นี่ครับ5 วิครับ
จาก 15 วินาทีก็จะเปลี่ยนเป็น 5 วินาที โอเค
ครับ
เริ่มเล่น 5 วินาทีจะตีได้กี่ตัว โอเค ได้เท่าไหร่ ได้ 5 คะแนน 5 ตัว
ได้ 5 คะแนน
ก็คือตี 1 ตัวใช้เวลาไป 1 วิต่อ 1 ตัว โอเค ได้ นักเรียนสามารถแก้ไขปัญหาแล้วก็ปรับแก้ไขโค้ดได้นะคะ ก็ถือว่าผ่านนะนักเรียน ครูไปทดลองทำแล้วอ่ะ ครูไม่สามารถทำได้เท่าพวกเธอเลย สร้างเกมออกมา ไม่ได้ดีเท่าพวกเธอ ครูไปทดลองทำนักเรียนคนไหนที่ทำไม่ได้นะคะ ที่ทำไม่เป็นครูมีคลิปให้ดูอยู่ในช่อง YouTube ของครูนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็นักเรียนคนไหนที่ส่งงานไม่ทันนะคะ ส่งงานไม่ทัน นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนแล้วก็ทำงานที่บ้านส่งได้เลยนะคะ เข้าไปเรียนในช่อง YouTube ที่ครูทำคลิปไว้วิธีการสร้างเกมด้วย AI ภาษา html นะคะ แปมนุ่นแบ่งแปมทำด้วย อันนี้กำลังส่งงานทางอีเมลอยู่ ส่งไปที่อีเมลครู ก็จะเป็นเมลส่งงานสำหรับม.3 โดยเฉพาะนะ แต่ที่ผ่านมาน่ะ นักเรียนคือเราไม่ได้ส่งทางอีเมลเนาะ เพราะว่าครูก็ไม่ได้กำหนดว่า ให้ส่งทางอีเมลอย่างเดียว เราสามารถส่งงานได้หลากหลายรูปแบบนะคะ แต่ต้องเป็นรูปแบบออนไลน์เท่านั้น เพราะว่าเราเรียนคอมพิวเตอร์นะ ส่งทางไลน์กลุ่ม เราก็จะมีไลน์กลุ่มสำหรับวิชาของเรา แล้วก็ Messenger กลุ่ม แล้วก็ทางอีเมล 3 ช่องทางที่เราใช้ในการส่งงานนะคะ แต่ส่วนมากนักเรียนก็จะใช้ Messenger กลุ่มในการส่งงาน แต่งานชิ้นนี้นะคะ ครูก็จะบังคับให้เรียนส่งทางอีเมลนะคะ เพราะว่าครูจะเปิดตรวจพร้อมกันทีเดียว ผลัดเปลี่ยนให้เพื่อนทำด้วยนะคะ เกมหนึ่งเกมสามารถอยู่ด้วยกัน2คนได้นะคะ แต่ก็คือต้องแบ่งกันทำช่วยกันทำไม่ให้ทำคนเดียว อันนี้นพกรกำลังทำ อันนี้กำลังจะเข้าไปที่ช่องครูพนิดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสื่อการเรียนรู้ที่ทำไว้ให้นักเรียนเข้าไปเรียนโดยเฉพาะ นักเรียนที่เรียนไม่ทันนะคะ หรือว่าไม่ได้มาโรงเรียน นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนเพิ่มเติมได้และส่งงานครู ที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้นะคะ คลิกไปที่วิดีโอทั้งหมดแล้วนักเรียนก็จะไปเจอคลิป ที่ครู ใส่หน้าปกว่าใช้ AI สร้างเกมง่ายๆไว้เล่นเองนี่แหละด้วยภาษา html นักเรียนเข้าไปดูคลิปนี้ได้เลยนะ อันนี้สำหรับนักเรียนที่ ตามไม่ทันนะคะ ที่เรียนไม่ทันนักเรียนก็เข้าไปเรียนในคลิปได้เลย ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนได้เข้าไปเรียน
ของเราแบบละเอียดไง ละเอียดโพด
ลบคำว่าตุ้งตุ้งโก้ลงไป แล้วเนี่ยคำว่า copy ก็มีไม่ก๊อป
เดี๋ยวมันไม่ได้
จากนั้นก็จะ copy เสร็จ
เอ้ยยังไม่ได้
ครบไหม
ยังไม่ครบครับ
ไม่ครบไปเริ่ม copy ไหม มันจะปิดแท็ก html อะ เวลามันจบโค้ดน่ะจำได้ไหมที่เราเรียนตั้งแต่เทอมหนึ่งตอนที่เราเขียนโค้ดเอง เทอมหนึ่งเราจะเขียนโค้ดเองไม่ได้ใช้ AI มันจะไปสิ้นสุดที่ ปิดแท็ก html เอามาวางใน Notepad แล้ว ทีนี้เราก็จะไปบันทึกตั้งชื่อไฟล์ ตั้งชื่อตั้งยังไงก็ได้นะคะ ตามใจเราเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ จากนั้นให้ตามด้วยนามสกุล .html ก็จะสามารถรันเกมออกมาในหน้าเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Opera หรือ Google Chrome ก็ได้ หรือ Microsoft Edge ก็ได้นะคะ Firefox ก็ได้ อันนี้เกมอะไรคะ
เกมจับคู่ภาพค่ะ
เกมจับคู่ภาพ
แต่ว่าต้องแก้ใหม่ค่ะ เพราะว่ามันจับคู่ไม่ได้
มันจับคู่ไม่ได้
มีปุ่มกดเริ่มใหม่แล้วก็มีเขียนกติกาบอกก่อนที่จะเล่นค่ะ แล้วก็กดเริ่มแล้วก็จับคู่ภาพค่ะ
โอเค ตามจริงก็คือมันต้องปิดไว้ทั้งหมด แล้วเราค่อยมาเปิดภาพทีละอันเพื่อที่จะจำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละครูก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าหนูทำออกมาแล้วมันยังไม่ตรงตามเป้าหมายหนูก็เลยจะไปแก้โค้ดใหม่ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูสุภาวดีนะคะ แก้โค้ดมาดูว่าสุภาวดีจะแก้โค้ดอย่างไร คือเราต้องไปแก้คำสั่งที่เราใส่ให้ AI ใช่ไหมนุ่น
ใช่ค่ะ
คำสั่งอันนี้ก็คือเราสามารถป้อนเป็นภาษาไทยได้เลย
ใช่ค่ะ
ป้อนเป็นภาษาไทยที่เรียกว่าพร้อมนะคะ ก็คือการป้อนคำสั่งให้ AI
สุ่ม
เอาไปประมวลผลออกมา
เปิด
หาข้อมูลให้เรานะคะ
แบบสุ่ม เริ่ม
อันนี้ได้ยังอ๋อกำลังสร้างโค้ดใหม่อยู่
เอาออกก่อน
คิดว่าได้ไหม
ลบอันเดิมออกแล้ววางใหม่หมด เมื่อกี้ก๊อปปี้มาทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ห้องนี้ถือว่าเรียนคอมประสบความสำเร็จนะ โอเค ตั้งแต่ครูสอนพวกเธอมาตั้งแต่ป.6 จำได้ไหม ที่พวกเธอออกแบบบ้านน่ะ พวกเธอก็ทำได้ดีนะ ครูมีคลิปนั้นอยู่นะ อยู่ใน YouTube ด้วย เห็นทุกคน ตอนเป็นเด็กย้อนไปดูอดีตตัวเองนะ ตอนป.6 เป็นยังไง อ่ะ ลองเล่น ภาพไม่โชว์ เริ่มเล่นถึงโชว์นี่ ไม่โชว์ <laughs> ไปแก้ใหม่ ไปแก้ใหม่ ต้องไปวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์โค้ดว่ามันผิดพลาดตรงไหน อย่างนี้แหละในการเขียนโปรแกรมนะนักเรียนมันก็จะมีข้อผิดพลาดให้เราได้ไปแก้ไขปัญหานะ มันก็จะเป็นการฝึกกระบวนการคิดการแก้ปัญหาของนักเรียนอะที่นักเรียนจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ได้แล้วได้เกมมาแล้ว อันนี้เกมอะไร
จับคู่ผลไม้ค่ะ
จับคู่อะไรนะ
จับคู่ผลไม้ค่ะ
โอเค อ๋อ มันจะขึ้นรูป อ๋อ นี่ โอเค เยี่ยมมากเลย ก็คือเราจะเปิดภาพทีละภาพใช่ไหม แล้วก็จำว่ารูปผลไม้อะไรอยู่ตรงไหน สุดยอดนี่ไง พอมันได้คู่แล้วมันก็จะเปิดภาพไว้เลย เล่นแข่งกับเวลา ตั้งเวลากี่วิ
30 วิค่ะ
30 วินาทีให้เปิดภาพทั้งหมด กี่ช่อง 46 16 ช่อง หมดเวลาเปิดไม่ครบ โอเค ถ้ามีคนอื่นมาทดสอบเล่นใหม่อาจจะเปิดครบทันอยู่ใช่ไหม ถ้าทำได้เร็วจำได้เร็วนะคะ โอ้ยโอเคเยี่ยมมากเนี่ยครูชอบแบบที่มันขึ้นรูปภาพอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ นักเรียนสามารถแทรกรูปภาพเข้าไปได้ยังไงอย่างนี้นะ เยี่ยมมาก อันนี้ผ่าน อันนี้ผ่านนะ นักเรียนสามารถส่งอีเมลไปหาครูได้เลยนะคะ ส่งเมลไปหาครูได้เลย อย่าลืมส่งให้ถูกเมลนะคะ อย่าไปส่งเมลห้องอื่นนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเมลส่งงานป.5 ป.6 ม.1 ม.2 แล้วก็ม.3 ตรงนี้